เน็ต ครับสวัสดีครับก็วันนี้นะครับก็เดี๋ยวมอบทุนกับโรงเรียนวัดวุ้งสุทธาวาสนะครับเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ อยากจะได้ฟังความรู้สึกจากท่านผอ.ที่มาสักหน่อยว่าท่านนะครับมีความรู้สึกยังไงที่วันนี้ได้รับทุนจากท่าน CEO ภัทรชาติวรรษานะครับประธานบริษัทไบเน็ตยูเนียนโกคอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับก็ นี่ครับท่านผอ.นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กับผอ.วันนี้มีความรู้สึกยังไงครับที่ได้รับทุนจากท่าน
<laughs>
CEO นะครับ
ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ
ครับ
ที่ให้ โอกาสนักเรียนโรงเรียนวัดวุ้งสุทธาวาสนะคะ
ครับ
ได้รับโอกาสที่ดียิ่งนะคะที่ได้มาแจกทุนการศึกษาทุนละ
ครับ
2,000 บาทจำนวน 5 ทุน
ครับ ครับ
นะคะ ก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะ
ครับ
ท่าน sahachard yodrak นะคะ
ครับ
โดยที่มาบอกบุญให้กับนักเรียนโรงเรียนของเรานะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับก็อันนี้เป็นความรู้สึกจากท่านผอ.ที่นี่มานะครับก็วันนี้ ทางเรานะครับตัวแทนจากบริษัทไบเน็ตยูนิโกก็มีผม sahachard yodrak แล้วก็ ธิดารัตน์ยอดรักแล้วก็ผู้บริหารท่าน สุพินแก้วสุเทือนได้มามอบทุนการศึกษาให้ น้องๆที่โรงเรียนวัดวงสุทธาวาสเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็วันนี้เราก็จะได้ขออนุญาตท่านผอ.ที่มากับน้องๆได้เดินทางกลับก็วันนี้นะครับนี่เป็นการไลฟ์สดแล้วก็ท่านผอ.ได้กล่าวขอบคุณท่าน CEO นะครับก็วันนี้เรา ได้เวลาเดินทางกลับก็ขออนุญาตขอบคุณที่ทุกท่านรับชมแล้วก็ติดตาม โรงเรียนท่านใดที่ สนใจในเรื่องของการส่งเรื่องทุนท่าน CEO ก็เหลือเวลาอีกประมาณ4 เดือนก็สามารถส่งได้ติดต่อมาที่ตัวผมได้นะครับวันนี้ก็ ขอบคุณท่านผอ.ที่ได้มาด้วยวันนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางกลับขอบคุณมากนะครับครับ